เฮ้ย แสงนั่นน่ะแสงนั่นน่ะอืม เฮ้ย
แสงตรงเนี้ย เนี่ยแสง
แสงตรงนี้เนี่ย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 
ตามอนว่ะ
ให้มันมาดิ
ทำให้มันรู้ดิ
แม่งมาดิ โอ้ยกูลงอะไรนี่อีกแล้วเนี่ย <laughs> ชาร์จไรเฟิลสองอันไหมล่ะ
ตามอนก็แตกเฮ้ย ช่วยผมด้วย
หนีดิครับ
อ้าว
อ๋อเฮีย
อ้าว
อ้าวอะไรอะลงอย่างนั้น
โอ้โห อุตส่าห์ยิงเวทก่อแตก
ขอนะขอนะขอนะ อุ้ย โอ้โห <laughs> ยิงไม่โดน
บอกแล้วเวทไดมอนด์
ไอ้เฮียนั้นต่อยแล้ว
ได้นะ
ก็ฮอตโซนโซนเดือด
ช้าเนี่ย
มันมี lifeline skin เหล็กด้วยว่ะ
กินเหล็ก
โอ้
ก็แตกครับ
นี่มา
ถอยออกมา
มาล่าง
อ๋อ
แล้วน้องแล้ว
เฮ้ยคิดคิดว่าใคร ล่วงเหลือข้างนอกอีกตัวหนึ่ง
เปิดต้อง
ถอยออกมา
ข้างหลังมาข้างหลังมา ข้างหลังมา โดนหัวไอ้พิมพ์ โอ้โหเฮีย
เรียกไก่ม่วงเลยเหรอวะเดี๋ยว
เรียบร้อยตาย
โอ้ยแค่กันจะตายสัตว์
<laughs> เรียบร้อย
เปิดเยอะแยะดิที่หาย
โอ้ยสัตว์ <laughs> มึงก็มาเร็วๆเลยเนาะ <laughs> ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยมีคนลงถ้าไม่เยอะกูได้
เหี้ย
อาร์ อี ทองมาเฉยเลย
อีทองคำ เป็นไงพีอีสิบสองกระบอกอะไอ้สัตว์ มาอยู่ข้างหน้ากูเลยเพื่อน
อ้าว
กูหนีก่อนแล้วโอ้โหยังไม่รอด บ้านนี้มีคน สัมผัสได้
แต่เที่ยงเงาะ
อะไรกับไอ้ง้ออีกแหละไอ้กูทำไม ต้องมีแล้วกันทีเนี้ยแม่
กูไม่อยากลงบ้านกลางไว้ไง
ไหนนั้นจะหมด
ลองลงบ้านริมบ้างดีกว่า
อ่าลงบ้านนี้ก็ได้ มากำมันเดือดไปอะ
เราลองลงบ้านริมดูบ้าง
โอ้ยทำไมตัวมันบินมาขนาดนี้
ไม่หรอกไอ้เหี้ยสองบ้านมันชอบไปรุมบ้านกลาง
วิไอ้เหี้ยมึงอะไรเนี่ย ขอปืนได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยไปกูรู้สึกได้ของเลย
ไปเลยละกัน
แตกแตกมาแตกแล้ว
กูจะแตกแล้ว
โหลทีที
ตัวอยู่กับกู ให้กูทำไงวะ
ไอ้เหี้ยแบม
หลังมึงหลังเข้ามึง หลังเข้า
ไปกันเลยดีกว่า <laughs> แกจะไปอยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยแบมันมาปั๊มตรงกูมันจะสามวันมันไปแล้ว
ไอ้สัตว์โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ย แม่ง
เออ
สุดโอ้โหมันมีมาอีกแล้วนะมีคนเข้าบ้านไปอีกแล้วนะกูเห็นแล้วมีคนเข้าบ้านไปอีก
เยอะจังวะ
มันมีคนเข้าบ้านไปอีกทำไมพวกมึงไม่ไปอยู่กันบ้านกลางเนี่ยไอ้สัตว์
เนียนมากไอ้เหี้ยกู
มาดิวะ
ไหนสัตว์ไม่เห็นกูเลย
มาดิวะไอ้สัตว์
ไม่เห็นกูเลยมันไม่เห็นกูเลย โคตรเนียนเลยกูกูโคตรเนียนเลยสัตว์ กูไปข้างล่าง เหี้ยก็มาตั้งตัวเลย
โอ้ยไอ้เชี่ยนี่ โอ้โห เป็นไง โอ้โห ก็มาดีครับพวกมึงอ่ะก็มาดีครับโอ้โหมึงจะเอากูเหรอ
กูสามไปเอาคืนไปดิ กูจะเอา
ไม่เห็นมีเลยคูณทรงคูณสาม มีแต่คูณร้อย
ไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้กูทิ้งไว้ละ
มีคูณร้อยอ่ะ
เดี๋ยวให้ไปแล้วก็ทิ้งกันวู้
มีคูณร้อยบอกอยู่
กูจับให้แหละ
ไม่เชื่อกูอีก
มึงไม่ต้องพูดมึงไม่ต้องพูด
เอ้า
ไม่ต้องพูด มึงไม่ต้องพูด
ทำไมอ่ะ เพราะกูสั่ง
โอ้มึงเอ่ยปากพูดอะไรมันมีแต่อะไรไร้สาระออกมาทั้งนั้นไหนเหี้ย ไม่เคยมีอะไรเลย
ไม่ดูถูกความคิดกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
มึงไม่เคยมีสาระอะไรออกจากปาก
โทษทีวะไอ้เหี้ยกูลืมกู ไม่ให้
ไอ้หนุ่มมันดูถูกความคิดกู
เกินมาเลย
เออ เรื่อง
เออ
ดูของคนอื่นแล้วยังไง
เออทำได้ยังไงวะ
ทำได้ดิไอ้
จินตนาการอยู่เหนือความรู้นะ
ทำไม่ได้ดิ
ใช่ไหม
แล้วทำไมทำไม่ได้
<laughs> ก็ไม่รู้อะทำไม่ได้
จินตนา จินตนาการอยู่เหนือความรู้นะเข้าใจไหม
เคยเหี้ย
ก็ไม่มีเหตุผลนะพวกมึงก็ไม่มีเหตุผลยิ่งกว่ากูอีกไอ้เหี้ย
ก็บอกทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้เข้าใจปะ
สำหรับกูก็ทำได้อะมึงไม่มีสิทธิ์มาสั่งกู
มีสิทธิ์
กูว่าแล้วต้องพูดไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ย
กูจะพูดว่ามึงไม่มีสิทธิ์มาถามกูเพราะมึงไม่ใช่พ่อแม่กูก็ไม่ได้เดี๋ยวมึงก็บอกกูเป็นพ่อมึงอีกไอ้เหี้ย
ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ย
รู้ตัวดีที่
ไอ้เหี้ย
ตัวเยี่ยเลย
เอามองทั้งปีว่ะเอาวะ พวกเรานี่ก็เอาเกิน
เกาะม่วงเยี่ยวก็ม่วง ใช่แล้ว
เหี้ย
ไล่เปิดทั้งหมด
หนุ่มกูผิดหวังในตัวมึงอีกอะ
อะไรของมึงเนี่ยมึงเป็นอะไร
กูคิดว่ามึงจะแบบมีแต่มึงคนเดียวที่เยี่ยวม่วงอะไรเงี้ย ผิดหวังวะ
มึงเพ้อเจ้อเลยเอาจริงๆมึงเพ้อเจ้อมึงไปหมดแล้ว
แม่ง ผิดหวังนะเนี่ย
ไม่มีของอะไรเลย
ไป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 
เฮ้ยหนุ่มไปได้แล้วนะน้อง
ไปไหน
ไปทุกที่ที่เคยไป
ในที่ที่ไม่มีมึง
เออต้องอยากขัดดิวะ ทำดีมากครับทุกคน ทำดีมากครับ ทำดีมากเลย
ไม่เป็นไรครับ
สี่คูณร้อย เต็มไปหมด เต็มไปหมด
โอเคไม่ต้องเก็บมาละไม่ต้องเก็บมาละ
ไป
เด็กเหี้ยได้วิ่งกลับไปเก็บปะเนี่ย
เอ้า <laughs> อะไรกูเห็นกล่องเฉย
คือว่า
แม่ง
ไม่มีไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บมาแล้วปุ๊บไปยี่นี่วิ่งกลับมาเก็บกูสามคืนนี้ไอ้เหี้ย
กูกูจะเปิดสะพายตรงนี้เองอะ แม่ง
ที่กูคิดอย่างนี้เพราะว่ามึงเชี่ยจนสามารถทำอย่างนั้น
อะไรนะจอด
โอ้มึงมึงมึงมีความขี้เหี้ย
ได้จริงๆก็เพราะมึงเชี่ยอย่างนั้นไงมึงกูถึงได้คิด
เอ้า กูคนยี้อะไรเนี่ย ข้างนอกบ้าน ในบ้าน
ข้างในข้างใน เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
แตกบัตรห้าว ก่อนที่เดียวก่อนจะตาย
เดี๋ยวแล้วกูลงมาพอดี
แซนด์วิชนะรู้ตัวป่ะ
โอ้โหเลยมีเจ็ต ขึ้นสูงได้อีกป่ะ
เฮ้ยมีคนอยู่บนหัว
ขึ้นสูงได้อีกป่ะ
มาเอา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 ตีนี้ตีนี้
ได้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 
แตกแตก
โอ้โห
โอ้โห เนี่ย
น้องหนึ่งตัว
นี่นี่นี่หลานสองตัว เฮ้ย ตายแบบนี้อ่ะเนี่ย
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยระวงไม่มีแบบสั่นๆไอ้เหี้ย
นี่เคเบิลยังอยู่
อืมเข้าหัวไปก่อนนะเข้าหัวไปก่อน
ง้อลองเจอเคเบิลข้างล่างมึง
ทำไมยิงไม่โดนวะ กูเห็นเงามาแล้วแท้ๆตรงเนี้ย
อยู่ไหน
น่ะน่ะตรงเนี้ยเนี่ยหลังหินตรงนี้แหละน่ะ
มีใครจะเอาคูณสามไหม
ไม่บอกมีคนอยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวกู
ยังไม่มีนะ ตอนนี้ยังไม่มีนะกูเนียนอยู่นะกูเนียนอยู่นะ
เจอกูกูกูเชื่อกูเหรอว่ามันมีจริง
เออกูรู้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะกูเนียนอยู่นะ
ชนหัวไปก่อน ว้าว
ๆเอ้ย
โอ้ย กูตกหลุม เรานอกหมดแล้ว
ตายแล้ว ตายแล้ว
โอ้โหไม่ไหวว่าโดนน้ำมนต์หัวยิงไอ้เหี้ย
บจูจุ
ไอ้
ว่าไอ้ตี
ไว้ไง
เหี้ย
ที่มันอยู่ข้างบนอะยังไงก็ได้ไอ้เหี้ย
เออดิเดี๋ยวรออะไรล่ะ
ไอ้ตู้อยู่ข้างบนไอ้ตู้อยู่ข้างบนคืออะไรไอ้ตี้อยู่ข้างบน
ตีอยู่บน
เฮ้ยได้ skin Lifeline สีทองมาแต่ไม่ใช่อันที่อยากได้ <laughs> อยากได้อะไรที่มันไม่ไม่ได้ฟิกให้กูอะ เออแต่ก็สวยอยู่
โอ้ damage ละสองพัน
โอ
เออ้ตอนนี้
ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ครับเยอะมากครับคุณครับโอ้ว้าว เจอกันเนาะทุกคน
ไอ้ โอ้ยเชี่ยเอ้ย ไปไม่เอาคุ้มกันกูนะทั้งที่รู้ว่ามีคนไม่คนยิง
ออกไหนวะบนเหรอ เอามึง มีคนมา โดน
ก่อนจะแตก
มาแตก
น็อกแล้ว
น็อกแล้วยืนว่ะสัตว์
เพื่อนอยู่
เฮ้ยรอมาเข้ากูก็ได้นะแป๊บนึง
เฮ้ยมันมาจูบเพื่อนว่ะ
น็อกมุกน็อกมุกน็อก โอ้ยฟุกช่วย ระวังระวังหลัง รู้จักเปล่าอยู่บนเทคไอ้ไอ้น้องมึงรู้จักไหม รู้จักที่ว่าเทคป่ะตัดมึงรู้บอกกูที
You are the Apex Champions.